สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยที่หกนะคะ เรื่องอาหารดีมีประโยชน์นะคะ คุณครูจะพูดถึงอาหารไทยสี่ภาคนะคะ ภาคที่หนึ่งนะคะ ภาคกลาง ภาคกลางจะมีหลากหลายรสชาตินะคะ มีการใช้กะทิในอาหารด้วยนะคะ เช่น แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลา สอง ภาคเหนือจะมีรสชาติแบบกลางๆ มีเค็มเล็กน้อยนะคะ เช่น น้ำพริกอ่อง แคบหมู ไส้อั่ว สาม ภาคใต้จะมีรสชาติแบบจัดจ้าน เผ็ดมากๆ เค็มเปรี้ยวมากๆนะคะ เช่น แกงไตปลา ข้าวยำ สี่ ภาคอีสานนะคะ จะมีรสชาติผสมน้ำปลาร้าและรสเผ็ด เช่น ส้มตำและน้ำพริกปลาร้านะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการทำส้มตำนะคะ หนึ่ง ใส่พริกสด กระเทียมนะคะ ผงชูรสลงไปในครกนะคะ และตำให้ละเอียด จากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ สอง ใส่มะเขือเทศ ปูดองหรือปูนึ่งนะคะ สุกด้วยนะคะ มีกุ้งแห้งนะคะ มะละกอนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันในครก และตำให้เครื่องทั้งหมดเข้ากันนะคะ สาม เสร็จแล้วเด็กๆก็ตักใส่จานนะคะ โรยด้วยถั่วลิสงนะคะ เด็กๆสามารถนำไปรับประทานได้นะคะ ไปรับประทานพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ